มายแอนนัท
อีเชื่อมตรงนี้ แล้วก็เชื่อมตรงนี้แง ไม่มีตู้เชื่อมก็เลยต้องใช้ดาบ Star Wars เชื่อมมานะนี่ตรงนี้เชื่อม จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยบันนี่เนี่ยได้ทำการ สร้างรถ buggy ขึ้นมาหนึ่งคัน แต่ว่า บันนี่ไปจ้างช่างเขาให้ ดัดแค่เหล็กมาใช่ไหมทุกคน ให้มันขึ้นรูปมาแต่ไม่มีคือยังไงเดียจะพูดว่าแบบให้เขาเชื่อมได้ก็บันนี่ก็ไม่ค่อยอยากให้เขาทำเท่าไหร่นะถ้าเขาทำแล้วมันก็ไม่ค่อยถูกใจบันนี่นะบันนี่ก็เลย ซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดมาแล้วก็นี่เลยมีโช้คมีเชิร์กมีไฟมีถังน้ำมันมีแก๊สมีคันเร่งมีพวงมาลัยแล้วบันนี่ก็มาประกอบเองอะนะทุกคนนะ <laughs> แล้วบันนี่ก็เชื่อมตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวขอเชื่อมเบ้าโช้คอีกหน่อยนึงแง แง
บันนี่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 เธอทำอะไรอยู่หรอ
อะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบันนี่กำลังทำรถ buggy อยู่นะชายเกิลไหนลองดูซิอืม
โอ้ รถ buggy นี่เธอทำเองหมดเลยเหรอเนี่ย
โอ้ โอ้สตาร์ทติดสตาร์ทติดแต่ยังไม่ไปใช่บันนี่ทำเองนะชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เชื่อมสายไฟนี่นางี้ โอเคเชื่อมสายไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่ารถจะไปไหม สตาร์ทอีกรอบอ่ะรถตึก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 โอ้
ว้าว
รถไปได้ด้วยแต่นั่งได้แค่คนเดียวนะชายเกิล
เย้ยเย้ย โอ้เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยเธอทำ
ชายเกิลเธออยากนั่งด้วยปะเนี่ย
ของเก่งมาก เอ่อก็อยากนั่งด้วยนะเราเอามาประกอบได้เหรอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งถ้าอยากนั่งด้วยเดี๋ยวบันนี่มานะบันนี่สรรสร้างทุกองค์ประกอบแต่บันนี่เอโซฟาที่ซื้อไว้อยู่ไหนเนาะ แต่แป๊บหนึ่งนะชายเกิลขอเวลาแป๊บหนึ่งขอลื้อในห้องเก็บของแป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเคเลยโอ้โหทุกคนดูรถบันนี่สิอย่างเจ๋งเลยนี่มันรถประกอบเองชัดๆ
อ่ะบันนี่ประกอบเองอยู่แล้วชายเกิลนี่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 บันนี่เอามาแล้วนี่เบาะนั่งสบายเลย
เออเอามาแล้วเหรอ
soft soft เซิร์ฟเซิร์ฟอะเดิบเดิบ เอชายเกิลนั่งตรงไหนถึงจะ perfect ดีเนี่ยบันนี่คิดว่าชายเกิลน่าจะนั่งตรงนี้หน้ารถเลยน่าจะโอเคกว่าเนี่ยบันนี่ขอจัดไปโอ้ไม่เอาดีกว่านี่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 หน้าหน้ารถตรงนี้หน้ารถตรงนี้
โอ้ โอ้ อ้าว
ให้
ฮ่าก็ดีนะแต่ฉันฝากเธอล็อกให้มันแน่นหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะหน้าทิ่มนะเอา
อ้าว
ยังไม่ทันอะไร
ว้าย แล้วมันกระเด้งกระดอนมาถึงหน้าบ้านคนอื่นได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะชายเกิลบันนี่ขอเวลาไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่จะสรรสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาให้ดู เสร็จแล้วชายเกิลขึ้นมานั่งดูซิ
ว้าวไหนลองนั่งสิ
ว้าว
ว้าว
ไงล่ะรับลมรับลม งาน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 ้งาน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 
เย ยเจ๋งอ่ะโอ้โหย
งานเดี๋ยวดิฟโชว์ดิฟโชว์เอี้ย
ย่ ฉันว่ามันเท่มากเลยนะ
ง่าไงล่ะ ไงล่ะชายเกิลว้าย
ว้า วว้าวว้าว
โอ้โอ้ชนชน
โอ้
เอ๊ะดูเธอไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะบันนี่ว่าอยู่ตรงนี้
โอ้ นี่ฉันกำลังคิดอยู่นะว่าถ้าประสบอุบัติเหตุขึ้นมาหรือไปชนอะไรนะเย้ยเย้ยฉันเนี่ย
ว้ายอีกแล้วอีกแล้ว
ฉันเนี่ยไปก่อนคนแรกเลยนะ
จริงด้วยชายเกิลในเมื่อดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เดี๋ยวบันนี่มาแป๊บหนึ่งนะค้นหาอุปกรณ์ป้องกันอืมชายเกิลต้องนั่งแล้วปลอดภัยใช่ไหมเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะอ่าบันนี่คิดออกแล้วชายเกิลต้องปลอดภัยที่สุด
เอ <laughs> ทุกคนชัยก็กำลังคิดอยู่นะว่าชัยก็จะปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าบันนี่จะเอาอะไรมาทำอีกเนี่ย
โอ้โอ้ประตูประตูบ้านโอ้เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเอาไม่ออก
โอ้โอ้ เอ๋
โอเคโอเคโอเค
อะไรน่ะ
เค มาแล้วชายเกิลเธอลงจากรถก่อนได้ไหมหืม
อ่ะอ่ะได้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 ลงแล้วลงแล้ว
อ่าแล้วทำไมไปติดบนหลังคานะนั่นอ่ะ
<laughs> โอ้ลงแล้วจ้า
แต่ก็เธอต้องปลอดภัยทุกย่างก้าวทุกฝีก้าวเดี๋ยวบันนี่จะทำให้เธอปลอดภัย อย่างแน่แน่แท้แน่นอน อือโอเคอย่างนี้แล้วก็เราก็ทำเป็นที่กั้นกันชนแบบนี้ น่าจะได้แล้วนะบันนี่ว่าเดี๋ยวจะขอเชื่อมก่อน
มันจะ work จริงๆใช่ไหมน่ะ
อืม spot spot ไว้ spot ไว้เชื่อมตรงนี้อืมอืม้
โอ แสบตาแสบตาแสบตา
อืม โอเคบันนี่ว่าน่าจะ work แล้วนะเดี๋ยวขอขยับรถแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอขยับตัวนี้โอเคเช็คว่าเราขึ้นมาดูซิ
ว้าวเจ๋ง เอ๊บขึ้นแล้วจ้า
ว้า วมาแล้วที่กันขโมยแต่ก็เธอเอาเท้าล่อออกไปจากกันชนทำไมอะเดี๋ยวเท้าเธอก็ขาดหรอก
<laughs> โอ้ก็ขาฉันยาวนี่นามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ว้าวลองทดสอบรถดูว้า
ว้าว
วมันสุดยอดไปเลยว่าแต่เราจะขับรถไปไหนดีเนี่ยใช้เข้าคันนี้เนี่ย
ขับไปไหนแล้วอ้ออ้อบันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะเติมน้ำมันก่อนแวะเติมน้ำมันก่อน
เออเดี๋ยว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  โอ้
เป็นไงล่ะการชนใช้งานได้ไหมอ่า
โอ้
ไปไปไป
สุดยอด
อ่าสุดยอดแง่ไม่กันชนแง่โอเคเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะกุ้งกริ๊งกุ้งกริ๊ง
<laughs> นี่บันนี่ฉันรู้มาว่ามีร้านขายสัตว์แปลกๆเปิดใหม่น่ะ
อ๋อจริงเหรอชายเกิลว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเหรอ
เออฉันรู้สึกว่ามันเยื้องๆกับร้านลุงนะทางแถบซ้ายแถบซ้ายของร้านลุงเยื้องทางซ้ายนะบันนี่
แถบซ้ายนะเราต้องถอยรถกลับไปใหม่แฮะงั้น
ใช่ใช่ใช่เออ มันเป็น
งั้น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 รถแรง
เออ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  เออฉันว่าน่าจะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปข้างหน้าอีกนิดอีกหน่อย
ข้างในอีกนิดหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
เอ๊ะไหนเธอลองจอดก่อนสิฉันรู้สึกว่ามันแถวแถวนี้นะตรงพาวโบรกเกอร์นี่แหละฉันว่าถ้าฉันจำไม่ผิดคือตรงนี้เลย
ในนี้เหรอชายเกิลโอ้นี่มันกรงขังสัตว์เต็มไปหมดเลยนะโอ้น่ารักทุกตัวเลยมีชะนีด้วยมีแมลงแล้วก็มีโอ้กิ้งก่าตัวแดงชายเกิลไหนเธออยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะฉันอยู่นี่ไงฉันก็เข้ามาในร้านแล้วน่ะ
ไม่ว่าแต่คนขายอยู่ไหนแฮะเราขอดูนี้ก่อนชายเกิลไหนดูซิตัวแดงนี่มันคืออะไรชายเกิลลองดูก่อนเอ๊ะ
เอ๊ะตัวแดงๆฉันว่ามันเหมือนกิ้งก่าเลยฉันว่ามันต้องเป็นกิ้งก่าพันธุ์ใหม่แน่ๆเลยน่ะ
อ๋อพันปลั๊กปะเนี่ยไอ้ที่สายไฟไฟมาพันเยอะๆอะพันปลั๊กปะ
ปลั๊กนั้นมันสายไฟ
โอ้โอ้แชคเกิลคนขายมาแล้วมายืนบนโต๊ะด้วยดูดิ พวกเธอว่าไง
อะลุง
อ้าว อ้าว อาลุง
ฮะ ลุงรับหลายจ็อบนะ
ว่าไง อาชีพเสริมอาชีพเสริมพอดีเจ้าของร้านก็บอกไม่ค่อยอยู่นะพวกเธอสนใจสัตว์ชนิดไหนเนี่ย อ้าวเราสนใจเจ้ากิ้งก่าตัวแดงเนี่ยตัวแดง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 เนี่ย
ใช่ใช่มันดูสีสันสดใสสวยงามนะลุง
อ๋อแล้วแมลงปอพันธุ์อเมซอนพวกเธอไม่ชอบหรือไงแมลงปอตัวนี้ดูน่าเกลียดน่าเกลียดเกินไปอ่ะบันนี่ว่าดูน่าเกลียดเกินไปบันนี่ไม่ค่อยชอบ
ใช่มันดูเหมือน เอเลี่ยน
แล้วชะนีอ่ะชะนี
ส่วนเจ้า ชนีนี้มันก็ดูธรรมดาเกินไปนะฉันก็ว่า
ชะนี ชะนีนี่มาจากเขาเขียวเลยนะเขาเขียวเลยนะ เขาเขียวเหรอแล้วทำไมชะนีไม่ตัวเขียวด้วยล่ะลุงอ๋อมันคือชื่อสถานที่ไม่ใช่ชื่อชะนีอ่าแต่บันนี่ว่ามันดูธรรมดาเกินไปบันนี่ชอบกิ้งก่านะ
เขียว ฉันก็ก็ด้วย
อ๋อแต่ว่ากิ้งก่าอืมพวกเธอชอบกิ้งก่ากันเหรอขายก็ได้นะแต่ว่าพวกเธอต้องระวังคำเตือนของลุงนิดหนึ่งอย่าปล่อยให้มันหิวเยอะนะ
เอ
โอ้ยหิวเยอะเหรอพวกเราช่วงนี้ก็กินแกลบอยู่นะถ้าไชเกิลฉันมีอยู่เก้าร้อยกว่าบาทเธอมีเท่าไหร่เนี่ย
ฉันมีอยู่สองร้อยนะสิ
ก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ๋อหนึ่งพันหนึ่งร้อยพอดีเลยราคาเจ้ากิ้งก่าสีแดงเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยโป๊ะเชะโป๊ะเบะโป๊ะบะเลย
โอ้
โอ้อะไรมันจะพอดีขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหนึ่งพันหนึ่งร้อยเราซื้อไปอืมอ่ะก็ได้นะลุงงั้นซื้อ
โอเค ลุง
งาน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 ได้กิ้งก่ากลับบ้านแล้วไปเลี้ยงบ้านใครนะเลี้ยงบ้านวันนี้เดี๋ยวต้องมีกลิ่นเหม็นแน่เลยอ่ะเลี้ยวเข้าบ้านชายเกิลเลยละกัน <laughs>
เอ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวเออ เลี้ยงบ้านเธอเหรอเออเลี้ยงบ้านฉันเหรอกินไม่เหม็นเออ
ใช่ใช่ใช่
เออกินก็เหม็นบ้านฉันแทนนะสิ
ง่าย ชายเกิลแค่เลี้ยงสัตว์นิดหน่อยนะ ออกมาจากกล่องได้แล้วเจ้ากิ้งก่าสีแดง
โอ้ยมันสี
ง่าย
ส้มนะฉันว่าบันนี่มันต้องมีชื่อแล้วแหละเจ้ากิ้งก่าส้ม
นั่นเหรอ ว้าเจ้ากิ้งก่าส้ม
ชื่ออะไรดีล่ะฉันว่าน่ะ
เจ้าแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มเหรอเจ้าแกงส้ม
แกงส้มงาวิ่งใหญ่เลยแกงส้มไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้าบันนี่ฉันว่าเราต้องเอาอาหารให้มันกินก่อนเอาไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้แกงส้มน่ารักมากเลยชายเกิล รีบจับเดี๋ยวมันหายนะมันหนีเอ้ย
เอ๊ะ
นี
ลุง่เตือนไว้ว่าเราต้องให้อาหารมันห้ามให้มันหิวนะไม่งั้นมันจะหงุดหงิด
ใช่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  อะเดชายเกิลขอโทษนะ ขอโทษที่ขัดจังหวะนะเมื่อตะกี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเรามีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเราจ่ายตังค์ลุงไปหนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วอาหารนั่นล่ะเราไม่ได้ซื้อมานี้
เอ้ยเดี๋ยวฉันลองค้นค้นค้นในเกะที่บ้านก่อนว่ามีอะไรพอกินได้บ้างน่ะ
ฉันค้นเองเอ้าไม่มี
เอาเอาเธอ
เกะนี้ก็ เอ้าไม่มีชายเกิลเธอนี่มันแห้งเหมือนกันเลยนะตังสองร้อยในกระเป๋าเธอก็คือมีแค่นั้น
ก็
มีตังอีกสักร้อยไหม่ไปซื้อไปซื้ออาหารให้มันกินหน่อยอ่ะ
เออบันนี่เออฉันว่าเธอลองดูในตู้อีกสักหน่อยเผื่อจะมีอะไรหลงเหลือขนมปงขนมปังก้งกล้วยน่ะ
อ๋อไม่มีเลยชายเกิลแล้วคือเราใช้เงินเกินพอดีเอ๊ะไม่ใช่ดิพอดีเกินไปเราก็ไม่มีตังค์กินข้าวด้วยนะ
เอาแล้วทำยังไงล่ะแล้วเจ้าเอ้ยเจ้าแกงส้มยังไม่ได้กินข้าวเลยน่ะทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ทำไงเดียแล้วลุงก็เตือนมาด้วยอย่าปล่อยให้มันหิวนะถ้ามันหิวมันจะยังไงนะชายเกิลฉันไม่ได้ฟังเมื่อกี้ลุงพูดบลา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 บันนี้ก็อ้าวอ้าวไม่เป็นไรเอาก็ได้
อ้าวไปไหนอีกละ
เออมันหนีไปอีกแล้วมันหิวแน่เลยเอากลับมานี่ก่อน
เอ้ยใช่ก็ว่า โอ้เจ้าแกงส้มมันอาละวาดแล้วไหมเนี่ย
ใช่ใช่ชายเกิลถ้าไม่มีอะไรกินทำไงดีน่ะ
โอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีหนองหนอนหาหนอนหาหนอนหาหนอน
อุ๊ยตายแล้ว ไอ้ชายเกิลมันอาละวาดแล้ว
โอ้บัดนี้ทำไงดีล่ะ
โอ้ชายเกิลในที่สุดเราก็ไปขอตังค์ลุงกลับมาห้าร้อยเพื่อมาซื้อล็อบสเตอร์ตัวละหนึ่งร้อยบาทไปห้าตัว
<laughs> ให้เจ้าแกงส้มกินล็อบสเตอร์สีส้ม
ไอ้มันกินไปแล้วหนึ่งตัวชายเกิลดูสิโอมันชอบใจใหญ่เลยดีดาดีดาแฮ
<laughs> น่ารักนะเจ้าแกงส้มไอ้ไอ้ไอ้ไปไหนอีกแล้วไปไหนไปไหน
ว้าวดีดาดีดาไปอีกแล้วอ๋อมันมีความสุขชายเกิลมันดีดาเดี๋ยวนี้ไปตามกลับมาแป๊บนะแกงส้มกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้นะ
แล้วแล้วแล้วเจ้าแกงส้มกลับมากินกุ้ง lobster สีส้มก่อนอ้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มันกลับมาจริงด้วยชายเกิล
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้โอ้มันกินมันกินโอ้มันกินโอ้มันกินโอ้มันกินชายเกิลมันกินแล้วใช่ไหมนี่มันตะกี้เนี่ย
ใช่มันกินหมดแล้วเฮ้ย
ไอ้ดูเหมือนมันจะหิวอีกแล้วนะชายเกิลไอ้ตังเราก็หมดแล้วแล้วยืมลุงมาห้าร้อยด้วย
ใช่ก็ว่า เฮ้ยเอาไงดีอะบันนี่เฮ้ยฉันรู้สึกว่าเราไม่ค่อยพร้อมในการเลี้ยงเจ้าแกงส้มเลยนะตังค์หมดตลอดเลยหาตังค์ไม่ทันแล้วนะเงินหมุนไม่ทัน
นั่นน่ะสิ มันกินมันนี่อีกแล้ว ว้าวมันอาละวาดอีกแล้วชายเกิลฉันว่าเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรที่จะจ่ายเงินเกินพอดีนะจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเราก็ควรที่จะรู้ว่าเราเลี้ยงมันไหวหรือเปล่า
นั่นนะสิอย่างเจ้าแกงส้มนี้เราไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงมันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยนะ